เสร็จสมดังข้าพร่ำรำพันถวายฉะนี้เทอญ Isānasmiṃ yakkhā ca mahārājā disābhāge te tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparismiṃ disābhāge cattāro devā mahādevā rājā cando ca suriyo ca indo ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā divaṃ vā sabbattha taṃ rakkhantu mahādevāti. และอมรเทวารักษาประพิธีเรื่องในภูมิโลกนี้ ในกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีกรรมบูชา ยาควิธีตามคติประเพณีบรรพชิตจริตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหาร ทรัพย์อำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพพระองค์จงประสาทประสิทธิ์จิตในพิธีขอโชคลาภในวันนี้ เลขที่จะออกในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ทั้งสามตัวบนและสองตัวล่าง จะออกตัวใดขอจงมาปรากฏยังขันน้ำมนต์ของข้าพเจ้านี้ด้วยเทอญ อีกทั้งพรหมโลก ทั้ง 16 ห้องชั้นรูปพรหมและอีกสี่ห้องชั้นอรูปพรหมเป็นต้น ชยชยขอพร พระอัคคนี พระพาย พระพิรุณ เทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ ชยชยขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาละทิพวรวิสิทธิ์ ชยชยขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันตจักรวาลภูมิภพไกลวันสัพพะเกาะละเมาะฝั่งลุกลัดดาวารีสิงขร ชระทลากาศดำเนินหนหาวทิพยพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วย นะชีพราหมณ์ปู่ชีปะขาว ถ้วนทุกตนทุกองค์ทุกท่านจงได้ประสิทธิ์กสิณเพ่งญาณฌานตบะมาบังเกิดประสิทธิ์ให้โชคชัย โชคลาภประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้จงมาปรากฏขันน้ำมนต์ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ ใช่แต่กระนั้นเมื่อใด ยังมีพญานาคราช พญาครุฑ พญายักษ์ พญาคนธรรพ์ รุกขเทวดา อารักขเทวดา นางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีเป็นต้น พระเสื้อเมืองทรงเมือง พระหลักเมืองผู้รุ่งเรืองฤทธิ์ อีกเทพยดาเจ้าผู้สิงสถิตทุกแว่นแคว้น ขอบเขตแดนทวีป และเขตขอบจักรวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญจงเสด็จประชุมชุมนุมสโมสรสันนิบาตมาชูช่วยบังเกิดโชคลาภยังขันน้ำมนต์ของข้าพเจ้าในการบัดนี้ด้วยเทอญ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbadukkhā namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā namokārassa tejena vidhimhi homi anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ Kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. พระอรหันต์ จุติ loka idaṃ yadhira saṅghaṃ cuti cuti ma u sīvaṃ accutaṃ พระอรหันต์ จุติ loka idaṃ yadhira saṅghaṃ cuti cuti ma u sīvaṃ accutaṃ พระอรหันต์ จุติ loka idaṃ yadhira saṅghaṃ cuti cuti ma u sīvaṃ accutaṃ พระอรหันต์ จุติ loka idaṃ yadhira saṅghaṃ cuti cuti ma u sīvaṃ accutaṃ พระอรหันต์ จุติ loka idaṃ yadhira saṅghaṃ cuti cuti.
อ๋อ ใครเข้ามาเนาะ ใครเข้ามาเนาะครับ
ตามหาฤาษี
อ๋อ ตาฤาษี ตาฤาษี មកពីត្រានេះ មកពីយ៉ាងណានេះតា
គ្រូ อันนี้นะ
ฮะ
ครู ម្ចាស់ខ្លួនគេណា
อ๋อ ครูเจ้าของร่างนะครับ ครูเจ้าของร่างนะครับ
មានមនុស្សស៊ីណា
បានត្រៀមមកទេលោកតាអើយ
អើយ
โอ้ หาพลูก็ไม่มีนะครับ หมากพลูไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับ
โอ้ โอ้ย ถ้าอย่างนั้น
អេ កុំចូលមកហើយក៏មកយាយគ្នាបន្តិចណា យ៉ាងណា ម៉ែកគីរុយយ៉ាងណាខ្លះ បនត្រេះ យាយតនិង
ជាហើយ ជាហើយ ជាហើយ
อ๋อ
មិនកើតโทษទេ ជាហើយ បានជាហើយ នោះស្រួលណា
ពីយ៉ាងណាគេនៅអីនេះ
នោះហេនោះ នោះ
នៅ
បានទៅណាទេ
បានទៅណាទេ
ចា
บอกว่าอยู่ แกอยู่นะ แกอยู่
ម៉ែនិងកូនគី
แม่กับลูก อ่ะ มาอยู่ที่นี่นะ ចំណាចលេខមើលលេខមើលអុយ ឲ្យកូនចៅមកវាស្នំស្នួន ดูเลขให้ลูกหลานหน่อยตา ว่าเลขที่ทำน้ำตาเทียนมาเมื่อกี้นะ โอเคไหม ใช้ได้ไหม ប្រើបានบ่
พระอาจารย์กำลังสรุปเลขให้
โอ้กลมๆให้เลย
พระฤาษี วงกลมให้เลยว่า
เพราะว่า
ตัวไหนครับ
ทุกครั้งนี่ไม่พลาดนะไม่พลาดเลยนะ ที่กลมๆนี่ถือว่าไม่พลาดเลยนะ
ให้โชคให้ 5 งวดติดครับ งวด
อาตา
วันที่ 1 สิงหาให้ทั้งสองตัวบนทั้งล่างครับ
ปรับมามิลีโอ้ยคลาตัว
เราจะอาจจะวงกลมให้นะครับ
ติงโยนี่
ติงยัวติงยัวซื้อเอาซื้อเอา ซื้อเอาตัวไหน
ครับ
นะ
อ๋อ
ครับ
โอ้ย
มีทั้งเลขเด็ดและ
มูเจริญคลังนะ
เลขเงินเดือนแบบไหนเนาะนี่
อยากได้เงินเดือนหนักๆก็เอาทางนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้ทางนู้นก็เด็ดๆทางนู้นใครจะเอา
โอ้ยมูเจริญนะ
เริน
จ้า
มันเด้งโอย บอกว่ายุงเยอะมาก <laughs> บอกว่ายุงเยอะมาก โอ้นะครับที่คันนี่ชัดเจนมากสวยงามมากเลยนี่เอามาเรียงให้อีก
ไอ้ฟังนี้เกียลูกไอ้ ตัวมันเป็นยังไง เนี่ยสามตัวนี่ที่ข้างหน้านี่
เอามาเรียงให้นะ เพราะมันซ้ำมันจะซ้ำกันอย่างเงี้ย3 ครั้งนะครับ ถ้าได้สามครั้งนี่แสดงว่าให้ไวอยู่เนาะ ที่นี่เขาให้ไวนะครับให้ไวอยู่พอสมควรนะเพราะปกติถ้าลงบางทีก็นู่นนะ2 ชั่วโมงนะครับแต่วันนี้ไม่ถึงนะ รู้สึกว่าประมาณ30 นาทีน่าจะได้นะกับการเอาตัวเลขนะครับ ของอาจารย์น้อยแต่ตอนนี้ร่างทรงก็คือร่างองค์พ่อปู่นะพ่อแก่ ก็มาประทับร่างแล้วก็ เขียนตัวเด็ดๆให้เลยนะเขียนตัวเด็ดๆทุกครั้งที่พ่อแก่ลงมาแล้วพ่อแก่เขียนตัวเด็ดๆนี่ให้ก็คือว่า จะเข้านะเข้าเป็นประจำนะก็ถือว่า ไม่หลุดเลยนะครับตั้งแต่นี่มายังไม่หลุด5 ครั้งและ5 งวดแล้วนะครับ 5 งวดแล้วนะครับที่ไม่หลุดเลยนะครับ
5 งวดแล้วใช่ไหมครับ 5 งวดแล้วไม่พลาด
ก่อนหน้าที่จะรู้จักกันมีอีก3 งวดนะครับรวมกันเป็น8 งวดนะครับเป็น8 งวดนะครับ อ่ะนะครับมาดูว่างวดนี้นะครับที่อาจารย์น้อยนี่
มาแล้วครับ อาจารย์สรุปแล้วครับ
มานะมาแล้วก็ปู่มาเขียนให้กลมๆเขียนให้นะครับตัวแดงๆ
แคปนะครับแคปเอาเลยครับ
กลมๆเขียนให้ตรงแดงๆว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูอาจารย์น้อยนะครับ
แล้วครับ
ตอนนี้ทำอะไรอีกเนาะ ขั้นให้เนาะ กีจังบ้านจังเอ้ยกีจังบ้านสะได้ไอ้นี่นนเนี่ยเขาอยากได้อะไรไหมตาถามเขาให้หน่อยสิ
205 56 59ครับ
เนียงทายอย่างหน้ากีตะเน่งนะ
203 506
ถามให้หน่อยว่าเขาอยากได้อะไรไหม
56 46 59
จงเพอะตึกโดง
49
อยากดื่ม
ทองครับ
น้ำมะพร้าว
69ครับ
จ้า
อยากดื่มน้ำมะพร้าว
มะพร้าว ขอขอบคุณที่มารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปันได้ให้เนาะที่ยังนา
เอ้
อยากได้แค่น้ำมะพร้าวเลยนะ
ขอหยุดไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้นะครับอ่ะ
ขอบคุณมารับชมครับ
แม่ตะเคียนบอกว่าอยากได้น้ำมะพร้าว
จังบ้านเจก
อยากได้กล้วยสุก
ตุ้ม มาโอยโกนกีซี่
น้ำมะพร้าวกับกล้วยสุก
โอยตีดนะ
โอ้ยปะแน่จ้ะ คือยังนา กี่ส้มปะแน่เนาะ
กีส้มอนุตีดนะ
ส้มสะดือ
ตึกเปลี่ยนนิสัยนะ
โน สราซอนะ
ตึกเปลี่ยนนิสัย
เต้
น้ำเปลี่ยนนิสัย
ตึก
ตึก
เปลี่ยนนิสัยนะไอ้ตึกนู่นนะตึกโบราณนะ
ตึกโบราณตึกสถาปัตย์
สราสโงระ
จ้า
โอ้อยากได้เราต้มอีก ลำบากนะลำบากชีวิต
สราสรินว่าไง
อยากตุยอีกแล้ว
เราต้มเรา
สราสรินเนี่ยนะ
สราสริน สราสรินต้องเข้า
สราสรินต้องเข้าแล้วแหละ
สราเซน
สราสรินต้องเข้าอีกแล้ว
โอ้ยตีด
โอ้
ปรับโมไอ้หมด
บานลือ
กีทากีเมียนโกนใบ
มีกุนใบ
มีลูกสาม
มีลูกสาม
โยกีหมูมุยโกนมุย
แม่ตะเคียนนะ
จ้า
แม่ตะเคียนมีลูกสามเหลืออีกสอง
เอา มาสองเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งวันนั้นคนขับบอกว่าเอามาไม่ได้มันยาวเกิน
ยาวเกิน
ต้องใช้รถปิกอัพอย่างอื่นแล้วถ้าจะเอาต้องหาเงินใหม่อีก เอาถ้าจะให้ลูกหลานเอามาอีกก็ต้องให้เงินแหละเนาะ
ต้องให้โชคเนาะ
เลขนี้แหละเนาะปู่เนาะถามเขาว่าชัวร์แค่ไหนถามให้หน่อย
กิตเน่งนะทาอย่างนะ
มั่นใจแค่ไหน
ชัวร์ไหมเนี่ย
มันจัดปนานะ
ว่าถ้าอยากได้
กีท่าอันนี้
3
หนู 3 2
สาม
2 0
0
จะโอย จะหมดหน้าตักนี่นะ
โอ้
เมียนปนาจะหมด
จะทุ่ม
เทหมดหน้าตักเลย
มีเท่าไหร่ทุ่มหมด
เทหมดหน้าตักเลยว่างั้น
เทหมดหน้าตักเลย
นะถือมือใดมือไม่ติดมาน้องไหม
เฮงนะ
อืม
นะ 3
3 0
2
2
3 02
เออ
302
302 3ตัวเน้นเน้น
นะ
โอ้ยตีดนี่
นี่น้องอ้อย
ซีร์
นี่อ้อย
โอ้
อืม
32
3 2
00
0
320
0
เออ
3
3
3
2
2
2
ตาไปแหละ
ไปแล้ว
ตาไปแล้วครับตาไปแล้ว
ตามไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจะจุดเมื่อคืน
สาธุสาธุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆัง
นะฮะมันถ่ายอันเดียว ชัดเป็นยังไงนะอาจารย์น้อยตัวเลข
คือเลขเนี่ยที่ทำปกติ สูตรตำราที่ผมทำนี่คือเลขตัวไหนที่ขึ้นในขันน้ำมนต์ ซ้ำกัน3รอบ ผมจะเอาเลขตัวนั้น แต่ตัวที่เหลือผมก็ไม่ได้ทิ้งแต่จะทำเป็นตัวรองไว้ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเข้าหรอกมันจะเข้าแต่เฉพาะตัวที่เน้น ขึ้นครบ3รอบ อย่างรอบนี้ที่ทำเนี่ยมาได้203เนี่ยมันขึ้นซ้ำกัน3รอบ203ส่วน506เนี่ย มันขึ้น506มาต่อมามันมาขึ้น569ขึ้น569เสร็จแล้วมันขึ้น506อีกทีหนึ่งซึ่งเลขมันไม่ซ้ำมันจะซ้ำแค่เลข5กับเลข6
อืม
นะมันจะขึ้นแค่ซ้ำมันไม่ได้ซ้ำทั้ง3ตัว ผมก็เลยเอามาตัดย่อออกมา ตัดย่อมาเป็น2ตัว พอตัดย่อมาเป็น2ตัวเนี่ยก็คือเลข0เนี่ยไม่เอาตัดทิ้ง
อืม
ก็มาย่อเป็น2ตัวเป็น56 59แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเลขเนี่ยเลข5มันขึ้นผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเลข4ไทยหรือเลข5ไทย
อืม
ผมก็เลยเอา46 49เสริมไว้
ครับ
เรา69กันไว้อีกทีหนึ่งแต่ เนี่ยพวกนี้เป็นแค่ตัวรอง
อืม
เป็นแค่ตัวรอง ตัวเด่นตัวหลักจริงๆคือตัวนี้
อืม
203
ตัวเด่นตัวหลักก็คือ203 นะครับตัวรองก็จะเป็น506เนาะนะครับอันนี้คือปู่ฤาษีท่านเน้นให้เลย
ครับ อันนี้ปู่ฤาษีหรือปู่ฤาษีท่านเน้นให้
อืม
ท่านเน้นให้
เน้นให้ตัวนี้แต่ส่วนมากปู่ฤาษีท่านเน้นให้นี่ไม่พลาด
ส่วนมากจะไม่พลาด10งวดมีพลาดงวดเดียว
อืม
งวดที่พลาดเพราะว่า แกจะเขียน6แต่แกไปเขียน9
อืม
มันออกพลิกหัวลงแค่นั้นเอง
อืม
อืม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับเดี๋ยวขอดูตัวรองอีกทีหนึ่งอาจารย์น้อย นะตัวรองก็จะมีนะครับ506นะครับ506แล้วก็จะมี56 59นะครับแล้วก็จะมีตัวกันออกมานะครับตัวกันออกมาก็จะมีเผื่อมันหลุดมาจาก5เป็น4นะครับก็เลย ให้46กับ49ด้วยนะครับ46กับ49ด้วยเนาะนะครับก็ถ้าใคร ชอบ เลขแบบกลับหัวกลับหางกันเรียกกินหัวกินหางกันก็คือเลข69นะครับ69นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาอีกนะเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าใครมีทุนน้อยเขาบอกว่าอาจารย์น้อยบอกว่าถ้ามีทุนน้อยต้องใช้เลขปู่ฤาษีคัดให้นะปู่ฤาษีคัดให้นะครับคนสำหรับคนทุนน้อยนะครับปู่ฤาษีท่านก็คัดให้ที่203กับ
5 6
56และก็59นะครับอันนี้นะครับสำหรับคนทุนน้อยแต่ถ้าคนมีทุนนิดนึงก็ไปสำรองตัวนั้นไว้เพิ่มเติมไปนะครับ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับ อุตส่าห์เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับมาจากบุรีรัมย์เพื่อที่จะมาขอตัวเลขให้กับFC แล้วก็ผู้ที่ หลงไหลถึงด้านตัวเลขกันนะครับก็มาติดตามว่างวดที่8นี้นะครับงวดที่รู้จักอาจารย์น้อยงวดที่9นะครับแต่ว่าที่ผมได้มาคือ5งวดนะครับงวดที่6แล้วกันผมขอพูดเป็นงวดที่6นะครับแต่ว่า
งวดที่ 9 งวดที่ 6
สำหรับอาจารย์น้อยคืองวดที่9นะครับมาดูว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านับวันนี้นะครับมาขอที่แม่ชบาแก้วแล้วก็จะมีการไปแก้บนที่แม่ตะเคียน ทองนวลด้วยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวไหนเด็ดๆนะครับขอบคุณอาจารย์น้อยมากเลยครับขอบคุณมากครับผม
นี่เป็นเลขขันน้ำมนต์นะ
เลขขันน้ำมนต์
ครับตีก็น่าจะ ตีให้เลย203 506 56กับ59นี่มันไปตรงกับ2ตัวนะ2 ตัวของพ่อปู่46กับ49นี่คือกันไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็นตัวกันเพราะมันเป็นเลขไทยทีแรกไม่มั่นใจมันเป็นเลข5ไทยหรือเป็นเลข4ไทย
69ก็กัน59นะ
69นี่มันจะมีตัวนี้อยู่
โอ
มันจะมี 569เนี่ย
้ 569เนาะ
แต่ว่าพวกนี้เป็นตัวรองเพราะที่แรกมันขึ้น569รอบ2ขึ้น509แต่มันเป็นเลขเนี่ยเป็นเลขไทยไม่แน่ใจว่าเป็นเลข5หรือเลข4เลยตีไว้แต่ตัวเนี้ยเป็นแค่ตัวกันตัวรอง
ครับ
ตัวเผื่อไว้เฉยๆตัวหลักคือปกติที่อาจารย์เวลาทำ ถ้าเลขชุดไหนมันขึ้นซ้ำกันครบ3รอบ
อืม
ถึงจะเอาเลขตัวนั้น
ครับ
ถ้าเลขตัวไหนขึ้นแล้วมันขึ้นผ่านขึ้นผ่านมันไม่ซ้ำ มันไม่ขึ้นซ้ำให้ส่วนมากจะปัดทิ้งจะไม่ได้เอาแต่เขียนเผื่อเฉยๆเผื่อคนชอบ
ครับ อ๋อ
แต่ส่วนมากเขาจะไม่ได้เอา เท่ากับว่าเลขเนี่ยมันมีซ้ำกันอยู่ชุด3ตัวมีซ้ำกัน3รอบคือ302มันขึ้น3รอบ
ครับ
แล้วก็ ไอตัว5659เนี่ยมันขึ้นซ้ำกัน3รอบเหมือนกัน แต่มันขึ้นเป็นเลขไทย ซึ่ง ถ้าจะซื้อ5659ตามความเห็นอาจารย์นะซื้อ4649กันไว้ด้วยก็ดีเพราะว่ามันไม่มั่นใจมันเป็นเลข4ไทยหรือเป็นเลข5ไทย
ครับ
เพราะ5ไทยกับ4ไทยมันเลขคล้ายกัน
302เป็นสีไทยหรือเปล่านะคล้ายๆสีไทย
คล้ายๆ4ไทย
ตัวไทยตัวเดียวเนาะเป็นเลข4เนาะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น69ชัดมาก
ใช่